ครับผม ตอนนี้ผมจะขอสนทนากับพ่อท่านว่าด้วยเรื่องอายตนะนะครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่า เอ๊ะ ในเมื่อรูปมี ตามีจักขุวิญญาณก็มี มันก็เป็นผัสสะแล้วล่ะแต่ทำไมต้องมีรายละเอียดลงไปว่า ทำไมต้องมีอายตนะด้วย ผมก็ตามหาความรู้นี้มานานอยู่หลายเดือน ผมก็เลย อาศัยที่ความเป็นศิลปิน มาขยายเข้าไปว่าทำไมคำว่าอายตนะเนี่ยถึงสอดคล้องกับคำที่พระท่านอธิบายว่าเป็นสะพาน เชื่อมให้เกิดสัมผัสเพื่อให้เกิดผัสสะ ผมก็เลยได้ข้อคิดอย่างนี้ครับพระท่านว่า ในตอนที่ผมออกไปวาดรูป ในจอตาเราเนี่ย สามารถรับ องศาในการรับภาพมันกว้างนะ ภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยมันมีเป็นร้อยๆเรื่อง แต่ว่าภาพเหล่านั้นน่ะมันไม่เข้ามาสู่ใน จอตาแห่งสติของเรา อีตรงไหนที่เราเอาสติไปจ้องนั่นแหละเฉพาะตรงนั้นแหละถึงจะเรียกมันว่าอายตนะ นะครับอย่างนั้นใช่ไหมครับพ่อท่าน คือภาพอื่นๆที่อยู่ต่อหน้าเราก็ตามแต่ถ้าเกิดเราไม่เอาสติของเราไปพิจารณาเนี่ย ถึงแม้มันจะมีภาพเช่นนั้นอยู่ปรากฏอยู่แต่มันก็ไม่เดินทางเข้ามาสู่ครรลองของจักษุ ที่ตรงนั้นภาพตรงนั้นแหละจึงไม่เข้ามาสู่อายตนะ เฉพาะตรงที่เราโฟกัสเท่านั้นถึงจะเรียกว่านี่แหละมันเชื่อมกันแล้วจับคู่กันแล้วระหว่างรูปกับตาและก็จักษุวิญญาณ อีตรงที่เชื่อมกันได้นั่นแหละถึงจะเรียกมันว่าอายตนะ ทุกคนลองดูก็ได้
ก็ใช่
นั่นใช่ไหมครับท่าน
ใช่ แล้วจะต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้นมันอะไรกันนักหนาล่ะ มันก็ใช้ก็ถือบอกว่ามันก็ใช้เป็นอายตนะได้แล้วเกิดผลแล้วก็จบแล้วนี่
นี้ ที่ต้องสนใจละเอียดก็เพราะว่า ในคำสอนของพระพุทธเจ้าท่าน ให้กรรมฐานสอน วิธีการรู้การเกิดการดับของอายตนะ แสดงว่าต้องสำคัญพอสมควร
อายตนะมันเกิดมันดับในตัวมันเอง อายตนะนี่ไม่มีที่ตั้งในที่ใดๆ มันเกิดจากผัสสะของรูปนามเมื่อรูปนามผัสสะกันขึ้นมาปั๊บมันก็อายตนะเกิด เมื่อรูปนามนี่มันหยุดพัก ไอ้เจ้านามมันก็หยุดทำงานที่จะไปกระทบกับรูป มันวาง เจ้านามมันวาง อายตนะมันก็หายไป เพราะมันไม่มีที่ตั้งอะไรอายตนะจะเกิดจาก อีกตัวอื่นเกิดจากนามรูปเกิดจากการสัมผัสกันระหว่างสองสิ่ง อายตนะที่จะเกิด
พ่อครูคะและที่พ่อครูอธิบายวันก่อนนะคะก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ที่ว่าอายตนะก็ คือเวทนา ต่อไปเป็นเวทนาอะไรที่ว่ายืดออกแล้วก็เป็นเวทนาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็หมายความว่า ตัวที่มันมีสองอันนามรูปมันมากระทบกัน พอกระทบกันก็เกิดตัวนี้แหละกระทบกันนี่เกิดตัวสะพานตัวนี้อายตนะตัวนี้ อายตนะตัวนี้อายตนะตัวนี้ที่เกิดนี่แหละ มันคือตัวเวทนามันคือความรู้สึก ผัสสะกันขึ้นมามันกระทบกันมีอะไรมาผัสสะกับ ตากระทบรูปขึ้นมาเกิดอายตนะก็อายตนะก็คือตัวนี้แหละ ตัวเวทนาความรู้สึก อย่าง สุเรนทาก็กำลังอธิบายว่าแต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่ไปสำคัญมั่นหมายกันกับที่มันกระทบกันเนี่ย มันก็ไม่มาสู่คันลอง แห่งการรับรู้ เหมือนกับมันไม่กระทบที่ใช้ภาษา ทางด้านกายวิภาคทางภาษาเนี่ยเขาว่ามัน ไม่เกิด โฟกัสไม่เกิด เข้าสู่ ม่านตา
วิถี ครับ
เข้าสู่ วิธีที่ จะ จัดการกับมัน โดยที่สุเดชาว่า ทั้งอะไรต่างๆนานามันเข้ามาสู่ตาเรานี่มันมากมายก่ายกอง แต่เราจะโฟกัสได้ทีละอัน เราจับได้ทีละเรื่อง อายตนะก็เกิดกับเรื่องที่เราออกไปโฟกัสกับมัน
เป็นการป้องกันที่พวกเราเข้าใจผิดด้วยว่าจะต้องทำสติมันทุกเรื่องที่เห็นทุกเสียงที่ได้ยิน ไม่ใช่นะครับ
มันพร้อมกันไม่ได้หรอกมันได้ทีละอัน
ครับ
มันได้ทีละอัน
ขออนุญาตครับพ่อท่าน อย่างที่พ่อท่านเคยบอกไว้นะครับว่า ถ้ากรณีที่เรามีผัสสะแล้วใช่ไหมครับ เราปล่อยให้อาการในใจเราเกิดแต่ให้เราตามรู้อาการนั้น ทีนี้อาการนั้นที่มันเกิดเนี่ยพ่อท่านแนะบอกว่าอย่าให้มีแรงสะดุดหรือแรงต้านใดๆเกิดขึ้น เราก็จะรู้ตามตรงนั้น แล้วไม่ว่ามันจะผัสสะเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของตา เรื่องของหูหรือจะเป็นกายสัมผัสก็ตาม คือผิวสัมผัสก็ตาม เราก็แค่รู้อาการว่าอาการใจเราเกิดขึ้นยังไง ให้เรารู้ความจริงว่านั่นคือความจริงของตัวเรา ผมได้ลองทำอย่างนั้นดู แล้วก็พบว่าจริงๆตัวเรานี่แหละ อาการที่มันเกิดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม้แต่อาการเองก็ไม่เคยนิ่งเลย แสดงว่าเราก็เปลี่ยนไปที่จะเป็นตัวตนของเราจริงๆณเวลาจุดปัจจุบันแป๊บเดียว แล้วมันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าตานะเนี่ยก็คือไม่มีตนตั้งอยู่
อืม
เพราะมันแค่แป๊บเดียวแล้วอาการมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆต่อเนื่อง
อืม
ผมเข้าใจอย่างนั้นถูกไหม
ถูกถูกถูก อธิบายไปถึงพยัญชนะเลยตนะ ก็ถูก
กราบขอบพระคุณมากครับ
อืม
เข้าใจเพิ่มขึ้นด้วย
<laughs> มันก็อย่างท่านรู้มากจนกระทั่งท่านรวมจุดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะ ตกผลึกหรือว่ารวมตัวกันหรือว่าสรุปผลตัดสินผลให้เป็นอรหันต์ให้แก่ตัวเองทำไม่ได้ จะว่าไปก็คือความหลงความรู้ไปหลงความรู้ ไปเพลิดเพลินกับความรู้ มันมากมันอะไรก็ได้ แต่ความรู้ไม่ได้เอามาใช้กับตัวเองให้มันชัดเจนเลยว่า เอาแล้วตกลงมันรู้จบกันยังไงมันทำจบให้แก่ตัวเองไง โดยจัดการกับจิตเจตสิกของตนเองซะให้จบ อย่างงั้นมันก็ไม่บรรลุสักทีหรอกไม่มาทำมันก็ไม่ได้ง่ายทีเดียว มันต้องทำต้องปฏิบัติจริงๆว่า เราต้องมีผัสสะเป็นปัจจัยแล้วเราก็ต้องจัดการกับกิเลสอันนั้น อย่างตัวจริงเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> แค่สักกายทิฏฐินี้ท่านก็ยังไม่แม่นไม่ชัดอะไรกัน เพราะคำว่ากาย ยังไม่คมยังไม่แม่น กายยังเข้าใจผิดว่ากายนี่คือสภาพเดียวกายเป็นสภาพเดียวไม่ได้กายต้องเป็นสองสภาพเสมอ มีรูปกับนามเสมอ กาย เมื่อใดที่มันไม่มีอีกเหตุปัจจัยหนึ่งขึ้นมามันไม่เกิดกาย ต้องมีเหตุปัจจัยอีกอันหนึ่งขึ้นมา กายจริงๆคือจิต กายจริงๆคือจิตคือมโนวิญญาณคือธาตุรู้ เพราะเมื่อเกิดเป็นจิตนิยามแล้วมันก็คือธาตุรู้ เพราะธาตุรู้ถ้าไม่มีอีกอันหนึ่งขึ้นมา โดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่หยาบ ตั้งแต่วัตถุข้างนอกอุตุสัมผัสวัตถุสัมผัสอุตุ มันก็จะเกิดสภาพ มีเรื่องขึ้นมามีอะไรขึ้นมามีเหตุนิทานสมุทัยปัจจัยให้มา ปฏิบัติ เรียนรู้หรือปฏิบัติ แล้วก็จะเกิดผล ถ้าไม่ใช่นั้นก็มันก็เดินอยู่งั้นน่ะ กายเลยเข้าใจว่าเป็นหนึ่ง จริงๆแล้วกายมันไม่เกิดสองเมื่อใดมันไม่เกิด งาน มันไม่เกิดงาน มันไม่เกิดอะไรมันก็ตาย เพราะงั้นในทุกวันนี้ในเถรวาทหรือว่าเมืองไทยเนี่ย คำว่ากายมาเป็นภาษาไทยเลย แปลว่าร่าง ตายแล้ว ก็เลยศูนย์โยเลย ไม่มีทางที่จะมีใครสามารถปฏิบัติสักกายทิฏฐิได้เป็นข้อต้นของสังโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีบทบาทอะไรเกิดเลยกามที่จะต้อง ขจัด กามตัณหากามกิเลสเกิดก็ไม่มีเลย เพราะว่า นั่งหลับตาปฏิบัติ แล้วมันจะไปมีกามได้ไงให้มาให้คุณมา จัดการ ไปหลับตาแล้วมันก็ไปเข้ายึดภพหมด พอไปเข้าใจกายก็ผิดเข้าใจวิธีปฏิบัติก็ผิด มันแยกส่วนกันจนกระทั่งแหลกเหลวหมดเลย การปฏิบัติธรรมไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นตัวรวมไม่เป็นตัวที่จะเกิด งานของการปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าเลย คำว่าเป็นสองที่รูปกับนามที่จะจัดการกับวิญญาณมันไม่มีวิญญาณ มันไม่เกิดวิญญาณให้ปฏิบัติเลย เป็นนั่งหลับตาก็เป็นวิญญาณสัมภเวสีไปหมด วิญญาณที่มีที่ตั้งวิญญาณฐีติไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อวิญญาณฐีติไม่มี กายจะให้คุณสัญญากำหนดรู้กำหนดหมายไม่มีวิญญาณ ไม่มี วิญญาณให้คุณให้เกิด เพราะกาย ในวิญญาณฐีติ กายอย่างหนึ่งสัญญาอย่างหนึ่งกายต่างกันสัญญา อย่างเดียวกันอะไรต่างๆไม่รู้เรื่องเลย ตัวปฏิบัติจริงๆคือ วิญญาณฐีติ แล้วก็จะจัดการสัตว์ต่างๆ สัตวาสเก้า จัดการสัตว์โอปปาติกะพวกนี้ ดับความเป็นสัตว์หมดจบ ก็จบเลย แต่เขาไปปฏิบัติเป็นอสัญญีสัตว์กัน เป็นดับสัญญา เลยเลิกเลยไม่ต้องเรียนอะไรเลย สัตว์สี่ข้างบนสัตว์สี่ข้างล่าง เป็นของศูนย์หมดเลย สัตว์สี่ข้างบนบอกว่าเขาปฏิบัติฌานสี่ มันก็ไม่เป็นฌานสี่ไม่เป็นฌานวิสัยของศาสนาพุทธ ยิ่งไปอรูปฌานสี่ เป็นนิรมานกายสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาโมเมกันเองหมดเลย เพราะมันไม่มีผลจากฌานสี่ คุณปฏิบัติฌานสี่อย่างถูกต้องสมาธิ ล้างกิเลสหมด มันจึงจะเป็นตัวชัดที่จริงฌานสี่ไม่ได้เป็นตัวปฏิบัติอะไรเลย ฌานสี่เป็นตัว สำเร็จแล้ว ความรู้เท่านั้น เพราะฉะนั้นฌานสี่วิญญาณทิฏฐิจะไม่จำเป็นจะต้องมีเนวสัญญานาสัญญายตนะ ดูแต่แค่ว่าอ๋ออันนี้คือรูปอันนี้คือนาม อากาศคือรูปวิญญาณคือนาม อ๋อแล้วอากาศกับวิญญาณเนี่ยเมื่อ กระทบสัมผัสกันแล้วมันมีกิเลสไหมไม่มีอากินจัญญายตนะนิดหนึ่งก็ไม่มี ก็จบแล้ววิญญาณทิฏฐิก็จบแล้ว ไม่ต้องเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะอะไรอีกเลย อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่ามัน ทำฌานสี่สมบูรณ์แบบแล้วมีความรู้เต็ม อุเบกขาได้แล้ว ปริสุทธาประโยชน์ตามุตุกัมยาภัสราแล้ว สมบูรณ์แบบก็เหลือแต่สองธาตุอากาศกับวิญญาณ จะดูอีกทีนึงแล้วเองจะมีวอบแวบวอบแวบมีกิเลสเพิ่มเติมอีกไหม วิญญาณนี่จะมีกิเลสเพิ่มขึ้นอีกไหมไออากาศจะว่างสบายสะอาดว่าง ไม่มีแล้วกิเลส ไม่มีกิเลสเกิดอีกแล้วถาวร หรือไม่ ก็แค่อากินจัญญายตนะก็เหลือกินแล้ว เพราะไม่จำเป็นจะต้องเป็น วุ่นวายกับเนวสัญญานาสัญญาเขาเลยเพราะปฏิบัติมาถูกเป็นสมาธิิปฏิบัติวิญญาณทิฏฐิมาทั้งหมด สมาธิิ จึงทุกอย่างก็เสร็จไปในทีในตัวในตัวในตัวพอฌานสี่จบก็เสร็จแล้ว เพราะไม่ได้เป็นอสัญญีสัตว์เลย เพราะฉะนั้นในวิญญาณทิฏฐิอสัญญีสัตว์ก็ไม่มีเนวสัญญานาสัญญาก็ไม่มี
ผมเข้าใจ ผมเข้า
สมาธิฏฐิไม่ครบมันทำให้บริบูรณ์
ดิฉันกำลังสงสัยว่าไอ้สามกายเนี่ยนิรมานกายสัมโภคกายอะไรพวกเนี้ยมันคืออยู่ในกลุ่มมโนมยอัตตาหรือเปล่าคะ
อธิสมานกาย นะ
มันอยู่ในกลุ่มมโนมยอัตตาเปล่าคะคือกำหนดขึ้นมายึดเอา
ใช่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 มโนมยตามมันสร้างเอง มันเนรมิตขึ้นมาเอง ใช่ใช่ใช่มโนมยตามันสร้าง สำเร็จด้วยจิตเป็นอัตตาสำเร็จจิตตัวเองขึ้นมาเองปั้นเองมโนมยอัตตา มันไม่มีฐานจริงอะไรแต่อะไรที่จะมาปฏิบัติมันล่องลอยลมลมแรงๆเลยมโนมยอัตตา ตัวใครตัวมันของใครของมันโมเมของตัวเองเลยเมาวิมานเมาสวรรค์วิมานเมาภพชาติเมาเอง
พ่อครูคะถ้างั้นมโนมยตาก็จำแนกเป็น3ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
มีมากกว่านี้
หรือว่าจะมีมากกว่านั้น นิรมานกายสัมโภคกายอะไร
อธิสมานกาย
อธิสมานกาย
ใช่ในขณะที่คุณมองออกมาข้างนอกกับมโนมนะอัตตาข้างนอก บางคนก็ปั้นเป็นรูปเป็นร่างเลยเห็นร่างกายเห็นผีเห็นสางเห็นเทวดาเห็นอะไรอะไร ต่างๆนานา ไม่มีข้างนอกก็ปั้นข้างในคุณไปกันเท่าไหร่เท่าไหร่ มันก็กลายเป็นวิมาน
ถ้าจะสรุปว่า
มันมีที่สิ้นสุด
เนวสัญญานี่ก็คือประเภทสัมมาทิฏฐิที่ยังไม่สมบูรณ์พอก็เลยไปเมาหมัด เป็นการเมาหมัด
ยังโง่ไม่จบ
เพื่อความแน่ใจอย่างอนุปวิหาร9เนี่ยมันจะมีเนวสัญญานาสัญญาด้วย มีสัญญาเวทยิตนิโรธด้วยอนุปวิหาร9ท่านก็เอามาเรียบเรียงให้เห็นว่าทุกอย่างที่คนเขาปฏิบัติกันเนี่ย มันก็มี9อย่างนี้เท่านั้นเอง โดยจริงนะคุณปฏิบัติวิญญาณทิฏฐิ7คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหนึ่งคุณไม่โง่ไปอสัญญีสัตว์ เมื่อไม่อสัญญีสัตว์คุณก็ปฏิบัติฌานสี่ก็จบแล้ว ความจบก็คือมีวิญญาณ กับมีอากาศ และก็คืออีกอันนึงก็คือไม่มี กิเลสมันไม่มีจริงๆมันเดืออากาศก็สะอาดวิญญาณก็สะอาดอกินจันก็คือความตอบเฉยๆคำตอบว่าไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีไอ้สิ่งที่ต้องการให้ไม่มีอ่ะ มันไม่มีแล้วมันเป็นของสะอาดแล้วอากาศกับวิญญาณสะอาดบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว
อากาศจะเรียกว่ามันคือรูปธรรม
มันก็คือ รูปกับนามสองอย่างนั่นเองวิญญาณก็คือธาตุรู้อากาศก็คือตัววิญญาณ space and time space and กรรม
กรรมที่เขาเห็น